สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน ช่องปยาสตอรี่นะคะ วันนี้ มัด ลายใหม่เนาะลาย ดอกรักลายดอกรักราชกัญญาค่ะทุกคน เรียบร้อยแล้วกำลังปั่นอยู่ค่ะนี่เตรียมทอแล้วนะคะ นี่ย้อมสีได้อย่างสวยเลยค่ะนี่คือวิธีการปั่นเนาะ ปั่นเตรียมทอค่ะเตรียมเดี๋ยว ก็ ใกล้จะได้เห็นผ้าสวยแล้วนะ มาดูกันปั่นไหมก่อน ลายนี้เป็นลาย พิเศษเนาะ ทำยากค่ะทำยากมากเลย เพราะว่าเขาเน้นว่าต้องเป็น เขา ต้องให้ครบสีครบดอกเนาะครบดอก ถ้าจะเป็นแบบต้นฉบับก็ต้องครบดอก มันจะมี ตัวเอส8ตัวนะ ก็เลยมัดช้ามัดนะมัดทีต้องให้ทีๆหน่อย นี่มันจะได้สีประมาณนี้ อย่างสวยงามค่ะ เดี๋ยวได้ทอแล้ว นี่คือเขาเรียก ตัวนี้ เขาเรียก อะเนาะเขาเรียกอะคนลาวเขาใช้เป็น สายมู <laughs> สายมู ก็ใช้เป็น เครื่องมือ เป็น มงคลเป็นสิริมงคลนะเป็นมงคลเครื่องมือมงคลคือตัวอ่างนี่แหละค่ะ แล้วก็จะมี นี่ตัวใส่ไหม ปันปยาเรียกระวึงเป็นภาษาเขมรเนาะ นี่เขาเรียกระวึงต้องตั้งแนวนอนค่ะคน เพราะว่า ถ้าเป็นสมัยก่อนเขาจะใช้แนวตั้ง ตั้งลักษณะนี้ ลักษณะตั้งอย่างนี้เลย แต่การตั้งมันทำให้การปั่น ไหมมัดหมี่ มันยากเพราะว่ามันจะไปทับกัน แต่เป็นแนวนอนนี่มันจะไม่ทับกันมันจะง่ายกับการทำงาน ส่วนวิธีปั่นก็ ลักษณะนี้ค่ะ นี่มาดูปั่นไหมเลยค่ะทุกคน ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะทุกคนที่รับชมเนาะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า ทุกคนเลยเนาะ กดกระดิ่งจ้า ขอบคุณค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ